สำหรับเทคนิคที่จะมาแนะนำในวันนี้คือการซ้อนภาพหรือวิดีโอเข้าไปในคลิปของเราครับ บางทีเราอาจจะมีภาพของการทำงานนะครับ หรือว่าคลิปที่เป็นอีกมุมมองหนึ่งของสิ่งที่กำลังทำอยู่นะอย่างเช่น ภาพการเตะฟุตบอลเข้าประตูนะครับ อาจจะมีมุมกล้องหลายมุม มุมใกล้ มุมไกล มุมหน้า มุมหลังนะอย่างที่เราเคยเห็นในทีวีนะวิธีการจะทำอย่างไรมาชมกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เราเลื่อนจุดเริ่มต้นของคลิปให้ตรงกับเส้น เส้นสีชมพูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นให้กดคำว่าเสร็จสิ้นทางด้านล่าง และมาที่ตรงนี้เลย พี ไอ พี พี ไอ พี ตรงนี้ครับ กดเข้าไป มาที่สิ่งที่เราต้องการจะแทรกครับ ภาพหรือคลิปวิดีโอนะ ผมจะเอาคลิปวิดีโอมาใส่นะครับ กดเข้าไป ปั๊บ จากนั้นเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการครับ คลิปวิดีโอที่เราเลือกมาก็จะขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้อีกหนึ่งเทคนิคเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับตัวคลิปวิดีโอของผมนั่นเอง อันดับแรกนะครับก็คือปิดเสียงของคลิปวิดีโอซะก่อนเพื่อไม่ให้มีเสียง วิธีการก็คือทำให้กรอบคลิปวิดีโอของเรานั้นเป็นกรอบสีขาวแบบนี้ครับ แล้วกดไปที่ไม่ให้มีเสียง ทีนี้เสียงของคลิปนี้ก็จะไม่ออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่ผมจะทำนั่นก็คือทำให้เราสามารถเห็นคลิปวิดีโอสองคลิปวิดีโอพร้อมกันได้ นั่นก็คือจะทำให้คลิปที่เพิ่งเอามาใส่ใหม่เนี่ยมันจางลง มาที่นี่เลยครับ ความโปร่งแสงตรงนี้ เลื่อนครับ เลื่อนหา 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 อ่า อาจจะเอาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ น่าจะกำลังสวย เรียบร้อยนะครับ จากนั้นลองเลื่อนดูครับว่าใช่ในแบบที่เราต้องการหรือเปล่า อืม ภาพที่ผมต้องการจะได้คือภาพของรถพยาบาลที่กำลังวิ่งมาถึงนะครับ อืม จากนั้นก็ให้มันขึ้นกรอบสีขาวตรงคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วกดที่คำว่าแบ่งครับ จากนั้นก็มากดตรงนี้เห็นไหม แถบตรงนี้ให้มันเด้งขึ้นมาแล้วก็ลบทิ้งไป แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เหลือครับ มาที่ลูกศรตรงนี้ นี่นะ เลื่อนสิครับ เลื่อนไปครับ เลื่อนไปจุดเริ่มต้นที่เราต้องการ เลื่อนไปจนถึง อ่า ปั๊บ นี่นะครับ ทีนี้ลองมาชมผลงานของเรากัน รออะไร ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการเอาวิดีโอมาซ้อนทับกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้กด subscribe ติดตามช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ ในการนำมาใช้ตัดคลิปวิดีโอ ด้วยแอปพลิเคชัน vllo ครับ สวัสดีครับ